นอกจากจะกังวลเรื่องสุขภาพของบิดาที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว วิลเลียมยังต้องรับมือกับโรคมะเร็งของเคทภริยาและความเป็นไปได้ที่จะขึ้นครองบัลลังก์เร็วกว่าที่คาดไว้ สถานการณ์ที่ตึงเครียดสำหรับเจ้าชายตามการวิเคราะห์ของผู้เชี่ยวชาญราชวงศ์ทีน่าบราวน์สำหรับเดอะนิวยอร์กไทม์ ปี 2024 ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับวิลเลียม ประการแรกชาวบิดาของเขาเข้ารับการผ่าตัดต่อมลูกหมากในเดือนมกราคม และศัลยแพทย์ค้นพบระหว่างการผ่าตัดครั้งนี้ว่ากษัตริย์ทรงทรมานจากโรคมะเร็ง จากนั้นเคทภรรยาของเขาก็ไปอยู่ในมือของแพทย์เพื่อทำการผ่าตัดช่องท้องด้วย ข้อสังเกตเดียวกันนี้จากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพหลังจากที่เธออยู่บนโต๊ะบิลเลียด เจ้าหญิงก็ทรงทนทุกข์ทรมานจากโรคมะเร็งเช่นกัน ในอีกไม่กี่สัปดาห์เจ้าชายแห่งเวลส์ก็มองเห็นสองเสาหลักแห่งชีวิตของเขาสั่นคลอนกษัตริย์จะทรงหายจากอาการป่วยอย่างรวดเร็วหรือไม่ ถ้าไม่เขาจะต้องขึ้นครองบัลลังก์อังกฤษเร็วกว่าที่คิดหรือไม่ เราคงได้แต่จินตนาการถึงความกังวลที่ทรมานพ่อของจอร์จ10 ขวบชาลอต8 ขวบและหลุย5 ขวบทุกวัน โดยเฉพาะเมื่อพ่อของครอบครัวหวังว่าจะมีเวลาให้มากที่สุด เพื่ออุทิศให้กับลูกทั้งสามของเขา ก่อนที่จะได้สวมมงกุฎดังที่นักข่าวทีน่าบราวน์ระบุไว้ในคอลัมน์ของเธอสำหรับนิวยอร์กไทม์ซึ่งจัดพิมพ์ในหน้า 6 ของวันที่ 8 เมษายนนี้ การประกาศมะเร็งของชาวที่แทบจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันทำให้วิลเลียมและเคทเข้าใกล้บัลลังก์มากขึ้นอย่างเป็นอันตราย ซึ่งพวกเขาสามารถเสด็จขึ้นสู่บัลลังก์ได้เร็วกว่าที่คาดไว้ ในขณะที่พวกเขาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถเลี้ยงดูลูกๆของตนให้ห่างจากเวทีสาธารณะได้ระยะหนึ่งจำนวนปีวิเคราะห์โดยทีน่าบราวน์สำหรับอดีตบรรณาธิการบริหารของวานิตี้แฟร์ความคิดที่ว่าวิลเลียมจู่ๆ ก็ขึ้นเป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ทำให้เกิดความเครียดอย่างมากสำหรับทั้งคู่ ฉันได้รับแจ้งว่าโอกาสนี้ทำให้เกิดพวกเขาวิตกกังวลอย่างมาก ผู้เชี่ยวชาญเขียน โดยไม่ลืมเรื่องอื้อฉาวมากมายรอบๆราชวงศ์ซึ่งพวกเขาจะเผชิญหากพวกเขากลายเป็นกษัตริย์และราชินี การเลิกรากับแฮร์รี่และเมแกนภรรยาของเขาและการเชื่อมโยงที่เจ้าชายแอนดรูมีกับเฒ่าหัวงูที่ถูกตัดสินเจฟฟรีย์ เอปสเตนมากพอที่จะทำให้ วิลเลียมไม่มีความปรารถนาที่จะแทนที่พ่อของเขา โรเบิร์ต ฮาร์ตแมนผู้เขียนชีวประวัติของพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 แบ่งปันมุมมองของเพื่อนร่วมงานของเขา ตามที่ผู้เชี่ยวชาญซึ่งสัมภาษณ์โดยเลอปารีเซียงเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์เจ้าชายวิลเลียมจะไม่รีบร้อนเลยที่จะสืบทอดตำแหน่งต่อจากพระบิดาของเขา เขาไม่มีความปรารถนาที่จะแทนที่พ่อของเขา เขายืนยันสำหรับผู้เขียน การไม่เต็มใจที่จะพิจารณาบัลลังก์นี้ส่งผลต่อวิธีที่วินเซอร์รุ่นใหม่รับรู้ถึงสถาบันกษัตริย์ นอกเหนือจากแรงกดดันจากอำนาจแล้ว สมาชิกของราชวงศ์ยังอยู่ภายใต้สายตาของสื่ออยู่ตลอดเวลา และการตัดสินใจแต่ละครั้งของพวกเขาก็จะถูกพินิจพิเคราะห์โดยอาสาสมัครของพวกเขา มีหลายปัจจัยที่สามารถมีอิทธิพลต่อวิลเลียมต่อบทบาทในอนาคตของเขาในฐานะกษัตริย์ วิลเลียมไม่มีความปรารถนาที่จะแทนที่พ่อของเขา โรเบิร์ต ฮาร์ตแมนผู้เขียนชีวประวัติของพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 3 แบ่งปันมุมมองของเพื่อนร่วมงานของเขา ตามที่ผู้เชี่ยวชาญซึ่งสัมภาษณ์โดยเลอปารีเซียงเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์เจ้าชายวิลเลียมจะไม่รีบร้อนเลยที่จะสืบทอดตำแหน่งต่อจากพระบิดาของเขา เขาไม่มีความปรารถนาที่จะแทนที่พ่อของเขา เขายืนยันสำหรับผู้เขียน การไม่เต็มใจที่จะพิจารณาบัลลังก์นี้ส่งผลต่อวิธีที่วินเซอร์รุ่นใหม่รับรู้ถึงสถาบันกษัตริย์ นอกเหนือจากแรงกดดันจากอำนาจแล้ว สมาชิกของราชวงศ์ยังอยู่ภายใต้สายตาของสื่ออยู่ตลอดเวลา และการตัดสินใจแต่ละครั้งของพวกเขาก็จะถูกพินิจพิเคราะห์โดยอาสาสมัครของพวกเขา มีหลายปัจจัยที่สามารถมีอิทธิพลต่อวิลเลียมต่อบทบาทในอนาคตของเขาในฐานะกษัตริย์